มันมีปุ่มแดงๆบ่
โอ้ไลฟ์สดครับแม่นอยู่ครับไลฟ์สด
โอเคได้แล้วอาจารย์ครับ
ครับ อ๋อเดี๋ยวผมสิรอมันครับพี่แดงขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ทดสอบเลยครับพี่น้อง หลังจาก ได้ความรู้จากพี่แดง เปิดช่องไอ้ YouTube มื้อนี้เลยลองไลฟ์สดเบิ่งครับ ว่าสิเฮ็ดแนวทางเกี่ยวกับตัวเลขครับผู้ใดมักตัวเลขก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ไว้ครับ ขอบคุณพี่แดง ที่คอยบอกสอนน้องนุ่ง สำหรับ เกี่ยวกับ ช่องไอ้ YouTube ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่
เก่งไหมบางอย่าง ฮะ คอลเซ็นเตอร์ ไหน
แบบไหน
คอลเซ็นเตอร์
หมอ และไลฟ์นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ทักทายพี่ๆน้องๆ แค่นี้ครับสวัสดีครับ ผู้ใดมักเกี่ยวกับตัวเลขก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ครับ